ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ผู้เชี่ยวชาญจากตระกูลสวรรค์วันเดือนดาดขีดสุดพวกมันต่างต้องการฆ่าเฉินเซี่ยงในทันทีที่ได้พบเห็นเป็นเพราะเฉินเซี่ยงคือคนที่ฆ่าทายาทศักดิ์สิทธิ์แห่งดินแดนเซียนไปถึงสองคนสิ่งนี้เป็นความแค้นที่ฝังลึกในจิตใจของพวกมันมาตลอดเวลา ราชันเทพมังกรปีศาจเคยได้ยินเรื่องราวของเฉินเซี่ยงมาบ่อยครั้งทำให้มันค่อนข้างสนใจในตัวของเฉินเซี่ยงอยู่ไม่น้อยแม้ว่าเฉินเซี่ยงเป็นบุคคลที่ถูกพูดถึงอยู่บ่อยครั้งแต่มันไม่คิดว่าเฉินเซี่ยงจะมีความแข็งแกร่งที่สามารถเอาชนะตัวมันได้ แม้กาลเวลาได้ผ่านมานานหลายสิบปีแต่ราชันเทพมังกรปีศาจมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องขุมอเวจีปีศาจและดินแดนต้นกำเนิดเมื่อมันเปรียบเทียบและคำนวณช่วงเวลาก็ทำให้มันรู้ว่าเฉินเซี่ยงใช้เวลาอยู่ในดินแดนต้นกำเนิดไม่ถึงหนึ่งปีด้วยซ้ำด้วยเวลาไม่ถึงหนึ่งปีย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นจะนับประสาอะไรเมื่อต้องเทียบกับตัวมันที่บ่มเพาะฝึกฝนมาหลายสิบปี จริงสิเจ้าเป็นมีความเกี่ยวข้องอย่างไรกับองค์ชายมังกรปีศาจ จู่ๆเฉินเซี่ยงก็กล่าวถามถึงประเด็นนี้แน่นอนว่าองค์ชายมังกรปีศาจตกตายลงในเตาเทพพิพรังสังสรรค์ของเขา เจ้าหรือว่าเจ้าเป็นคนที่ฆ่าเขา ราชันเทพมังกรปีศาจอุทานขึ้นด้วยน้ำเสียงเดือดดาลเดิมทีองค์ชายมังกรปีศาจออกเดินทางไปตามล่าพยัคฆ์ปีกดาบแต่หลังจากนั้นก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เมื่อราชันเทพมังกรปรีประสาจาได้ยินคำถามของเฉินเซี่ยงสีหน้าของมันได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดเพราะยามนี้มันตระหนักได้ว่าแท้จริงแล้วองค์ชายมังกรปีศาจตกตายลงด้วยน้ำมือของเฉินเซี่ยง ใช่แล้วเดิมทีข้าคิดว่ามันแข็งแกร่งมากแต่ไม่นึกเลยว่ามันจะอ่อนปวกเปียกได้ขนาดนี้และตอนนี้เจ้าก็ดูเหมือนมันจริงๆเฉินเซี่ยงเรียกดาบเทพเก้าชั้นฟ้ามากระชับมั่นแม้ว่าราชันเทพมังกรปีศาจจะเป็นเต๋าจุนระดับสิบแต่พลังเต๋าภายในร่างกายของมันล้วนเป็นอำนาจพลังแห่งปีศาจ สำหรับพลังของเฉินเซี่ยงล้วนฝึกฝนมาเพื่อต่อต้านกับพลังแห่งความชั่วร้ายดังนั้นเฉินเซี่ยงย่อมมีความได้เปรียบในแง่มุมนี้ อันที่จริงข้าค่อนข้างสนใจในตัวเจ้าและไม่ต้องการฆ่าเจ้าเลยจริงๆแต่เมื่อเจ้าฆ่าหลานชายของข้าเช่นนั้นข้าจะต้องแลกด้วยชีวิตของเจ้าและหากว่าเจ้าไม่กล้าต่อสู้ข้าก็จะก่อสงครามขึ้นทันทีไม่ว่าอย่างไรวันนี้ข้าจะฆ่าเจ้าให้จงได้ราชันเทพมังกรปีศาจกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่นในแต่ละถ้อยคำล้วนเต็มไปด้วยโทสะคลั่ง อย่ามัวแต่พล่ามไร้สาระตอนนี้ข้าอยากรู้นักว่าเจ้าจะแข็งแกร่งได้อย่างที่โอ้อวดหรือไม่เฉินเซี่ยงทะลวงผ่านข่ายพลังป้องกันเข้ามายืนในพื้นที่ต่อสู้ หลายคนที่อยู่ด้านหลังล้วนมีความกังวลอย่างลับๆแม้ว่าพวกเขารู้ว่าเฉินเซี่ยงแข็งแกร่งมากแต่ฝ่ายตรงข้ามก็เป็นถึงราชันเทพมังกรปีศาจผู้เป็นน้องชายของจักรพรรดิมังกรปีศาจที่สำคัญมันได้รับการสนับสนุนจากเทพผู้สร้างเต๋าสวรรค์ย่อมทำให้มันมีความแข็งแกร่งมาก แม้ว่าหลายคนกำลังเป็นกังวลแต่พวกเขาล้วนเชื่อมั่นในตัวเฉินเซี่ยง ราชันเทพมังกรปีศาจพยายามหลีกเลี่ยงการฆ่ามันเท่าที่ท่านพอจะทำได้จินเอิญตะโกนขึ้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามวันนี้พวกเราต้องได้ตัวมันท่านสมควรเข้าใจถึงความสำคัญเป็นอย่างดี ราชันเทพมังกรปีศาจสูดหายใจเข้าลึกๆครั้นจึงพยักหน้า ความสำคัญของเฉินเซี่ยงก็คือทักษะกลั่นสวรรค์ซึ่งมันเป็นทักษะเทพต้องห้ามที่หายสาบสูญไปจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์และเทพผู้สร้างเต๋าสวรรค์ก็กำลังต้องการมัน หากพวกมันสามารถนำตัวเฉินเซี่ยงกลับไปและได้รับทักษะกลั่นสวรรค์พวกมันจะได้รับรางวัลอย่างมหาศาลแม้ว่าตอนนี้ราชันเทพมังกรปีศาจจะมีความเดือดดาลมากเพียงใดแต่มันก็ไม่สูญเสียการควบคุมจนไร้ซึ่งเหตุและผล ตราบใดที่ได้ตัวเฉินเซี่ยงและบีบบังคับเอาทักษะกลั่นสวรรค์มันก็ยังไม่สายที่จะปลิดชีพเฉินเซี่ยงเพื่อล้างแค้น หากว่า ว่าข้าเอาชนะในวันนี้พวกเจ้าก็ยังจะสร้างความปั่นป่วนให้กับที่นี่ต่อไปสินะ เฉินเซี่ยงจ้องเขม็งไปที่จินเอิญหากเป็นเมื่อก่อนเขาจะต้องระวังตัวจากผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตเต๋าจุนระดับเก้าหรือสิบอย่างจินเอิญ แต่ปัจจุบันเขาหาได้มีความพรั่นพรึงไม่ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเพราะเขาได้รับพลังอันน่าพรั่นพรึง จึงทำให้เขาเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ ถ้อยคำของเฉินเซี่ยงเมื่อครู่ปะปนด้วยน้ำเสียงที่สื่อความหมายในเชิงคุกคามทำให้จินเอิญที่ได้ยินรู้สึกหวาดหวั่นเล็กน้อย เอาชนะให้ก่อนแล้วค่อยมาพูดถึงเรื่องนี้อย่างไรก็ตามพวกเราไม่ได้ทำสงครามครั้งใหญ่กับเมืองมังกรเก้าสวรรค์มานานแล้วและในวันนี้พวกเรามาที่นี่ก็เพื่อต่อสู้เล็กๆน้อยๆไม่ได้ถือว่าใหญ่โตอย่างไรนักจินเอิญกล่าวขึ้นเนื่องจากมันเห็นว่าหลงจิวเซียวมีผู้เชี่ยวชาญที่โดดเด่นเป็นจำนวนมาก ที่สำคัญก็คือนี่เป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญที่มารวมตัวอยู่หน้าประตูเมืองแน่นอนว่าในเมืองยังมีผู้เชี่ยวชาญอีกบางส่วนที่ไม่ได้ปรากฏตัวแน่นอนว่าประเด็นเหล่านี้ทำให้จินเอิญไม่มีความมั่นใจทว่ามันก็แอบสั่งการให้คนของมันเรียกกำลังเสริมอย่างลับๆในแง่มุมของกำลังคนฝ่ายมันได้กว่าอย่างเห็นได้ชัดแต่เพื่อสร้างความกดดันแก่ฝ่ายตรงข้ามจินเอิญก็ได้พยายามอวดอ้างความแข็งแกร่ง อย่าคิดว่าพวกเจ้ามีกำลังคนเยอะกว่าแล้วข้าจะหวาดกลัวพวกเราคือตระกูลสวรรค์ที่มีสายเลือดแห่งเต๋าสวรรค์แม้ว่าพวกเจ้าเป็นมนุษย์และอสูรที่มีความแข็งแกร่งแต่ก็ไม่สามารถเทียบกับผู้มีสายเลือดแห่งเต๋าสวรรค์จากตระกูลสวรรค์ได้จินเอิญหัวเราะหยันครั้นจึงหันไปกล่าวกับราชันเทพมังกรปรีภาษาจาว่าพี่ชายมังกรปีศาจแม้ว่าท่านจะยังไม่สามารถฆ่ามัน แต่ท่านสามารถมอบบทเรียนแห่งความทรมานให้แก่มันได้ เฉินเซี่ยงยืดเส้นสายพลางกล่าวขึ้นว่าพูดจบหรือยัง อวดอ้างไปใหญ่โตแล้วรอข้าก่อนเถอะหน้าแม้ว่าวันนี้พวกเจ้าจะไม่ได้เปิดสงครามกับพวกเราแต่ข้าจะกวาดล้างตระกูลสวรรค์ของเจ้าให้สิ้นซากแล้วมาดูกันว่าใครกันแน่ที่เป็นสวะ ขณะที่เฉินเซี่ยงกล่าวอยู่นั้นราชันเทพมังกรปีศาจได้กลายร่างเป็นกลุ่มควันสีดำมันพุ่งเข้าปกคลุมร่างของเฉินเซี่ยงอย่างฉับพลัน หลังจากควันสีดำเข้าปกคลุมเฉินเซี่ยงจึงค้นพบเชือกสีดำพันธนาการซึ่งมันมีลักษณะคล้ายคลึงกับกรงเล็บมังกรที่ควันเป็นเกลียวเชือกและยามนี้มันได้พันรัดร่างของเขาไว้อย่างแน่นหนา อ่อนหัด เสียงของราชันเทพมังกรปีศาจดังขึ้นฉับพลันมันได้ปรากฏตัวเบื้องหน้าพร้อมกับพุ่งปลายดาบหมายเสียบทะลวงลงกลางหน้าอกของเฉินเซี่ยง หลายคนต่างตกตะลึงยิ่งพวกเขาคิดว่าเฉินเซี่ยงต้องถูกเสียบแทงด้วยคมดาบอย่างแน่นอน แต่เมื่อปลายดาบของราชันเทพมังกรปรีประสาจาพุ่งถึงหน้าอกของเฉินเซี่ยงมันก็ชนเข้ากับก้อนกลุ่มพลังสีทอง เจ้าคิดว่าจะสามารถเอาชนะข้าได้ด้วยลูกไม้ตื้นๆแบบนี้งั้นหรือ อย่าได้ประเมินค่าต่ำเกินไป ระหว่างที่เฉินเซี่ยงกล่าวอยู่นั้นร่างกายของเขาได้เรืองแสงพร้อมกับที่เชือกสีดำได้กระจัดกระจายออกในขณะเดียวกันเขาก็ได้พุ่งดาบเทพเก้าชั้นฟ้าออกไปแล้ว แม้ว่าราชันมังกรปีศาจกำลังรู้สึกตกใจทว่ามันสามารถตอบสนองได้อย่างว่องไวยิ่งยามนี้ร่างกายของมันแปรสภาพเป็นกลุ่มควันสีดำหลีกหลบคมดาบของเฉินเซี่ยงก่อนจะว่าผ่านมาปรากฏตัวด้านข้างกายเฉินเซี่ยงพร้อมกับเงื้อง้างดาบหมายสับเข้าที่ท่อนเอว เจ้าคิดจริงๆหรือว่าวิธีการแบบนี้จะเอาชนะข้าได้ เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นยามนี้ประตูพลังเต๋าต้นกำเนิดทั้งแปดได้ประตูพลังพลุ่งพล่านครั้นจึงผลักดันอำนาจพลังเหล่านั้นผ่านประตูพลังทั้งสิบชั้นก่อนจะถ่ายเทเข้าสู่ร่างกาย ร่างกายของเฉินเซี่ยงระเบิดเสียงดังสนั่นประดุจดั่งแผ่นฟ้าพิโรธก็มีปานยามนี้อำนาจพลังในกายเนื้อของเขาล้นทะลักออกพร้อมกับก่อตัวเป็นปราณพลังที่กล้าแข็งปกคลุมรอบตัวของเฉินเซี่ยง เมื่อคมดาบของราชันเทพมังกรปีศาจพุ่งกระทบกับปราณพลังของเฉินเซี่ยงมันก็ดีดกลับและหลุดลอยออกจากมือของราชันเทพมังกรปีศาจขณะที่ตัวดาบเกิดรอยแตกร้าวจำนวนมาก ราชันเทพมังกรปรีประสาจาภายในร่างกายของเจ้าสมควรมีพลังปีศาจสั่งสมไว้อย่างมหาศาลแต่พลังในร่างกายของข้าได้บ่มเพาะไว้เพื่อการสยบปีศาจอย่างเจ้าโดยเฉพาะการที่เจ้าพูดว่าจะจับตัวข้าเห็นทีว่าเป็นเพียงการคุยโวโอ้อวดเท่านั้นเฉินเซี่ยงทะลุมิติมาปรากฏตัวทางด้านหลังของราชันเทพมังกรปีศาจขณะที่ดาบเทพเก้าชั้นฟ้าผสานเข้ากับร่างกายก่อนจะบูรณาการไปที่ฝ่ามือทั้งสองข้างกลายเป็นหัตถ์เทพสังหาร ทางด้านราชันเทพมังกรปีศาจอยู่ในอาการตกตะลึงขีดสุดเพราะพลังปราณที่เฉินเซี่ยงประตูออกมาเมื่อครู่ก่อนเป็นสิ่งที่ น่าพรั่นพรึงยิ่งและมันแทบไม่อยากเชื่อเลยว่าเฉินเซี่ยงจะกลับมาจากดินแดนต้นกำเนิดด้วยความแข็งแกร่งที่น่าหวาดกลัวถึงเพียงนี้ เมื่อมันตระหนักได้ว่ามีการเคลื่อนไหวอยู่ทางด้านหลังมันก็เตรียมจะหลีบหลบทันทีแต่หลังจากที่กลายร่างเป็นกลุ่มควันสีดำมันกลับค้นพบว่าร่างกายไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ แท้จริงแล้วมันถูกตรึงเอาไว้ด้วยพลังมิติของเฉินเซี่ยง ครั้งนี้เฉินเซี่ยงปลดปล่อยพลังมิติด้วยการผลักดันผ่านประตูพลังทั้งสิบชั้นและอาจกล่าวได้ว่าเป็นอำนาจพลังอันไร้ขีดจำกัดจึงไม่ใช่เรื่องยากที่จะตรึงราชันเทพมังกรปีศาจเอาไว้ เฉินเซี่ยงแค่นเสียงครั้งจึงเหวี่ยงฝ่ามืออธิผสานด้วยหัตถ์เทพสังหารหมายตะบันเข้าใส่ราชันเทพมังกรปรีประสาจาแม้ว่าตอนนี้มันกำลังอยู่ในสภาพกลุ่มควันแต่เมื่อเห็นกำปั้นของเฉินเซี่ยงที่กำลังเหวี่ยงเข้ามามันก็เร่งรีบกลับคืนร่างเดิมในทันที เพราะหากว่าไม่เร่งกลับคืนสภาพเดิม ก็เห็นทีว่ามันจะได้รับความเสียหายที่รุนแรงยิ่งกว่าเนื่องจากสภาพกลุ่มควันของมันเมื่อถูกซัดย่อมเกิดการแตกตัวกระจัดกระจายและอาจทำให้มันต้องตกตายก็เป็นได้ หลงจิวเซียวและคนอื่นๆล้วนรู้สึกตกตะลึงขีดสุดเนื่องจากเฉินเซี่ยงแข็งแกร่งเกินกว่าความคาดหมายของพวกเขาไปมากเดิมทีพวกเขารู้ว่าเฉินเซี่ยงจะสามารถเอาชนะฝ่ายตรงข้ามได้เพียงแต่พวกเขาไม่คิดว่าราชันเทพมังกรปีศาจจะถูกจัดการได้รวดเร็วเช่นนี้ เมื่อกำปั้นของเฉินเซี่ยงตะบันเข้าที่ใบหน้าราชันเทพมังกรปรีปสาจาก็ได้ปรากฏเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นที่แน่นอนว่ามันคือพลังจากทักษะปราณสังหารปีศาจ เจ้าไม่มีปัญญาเอาชนะข้าได้แต่เจ้ากลับคิดว่าข้าเป็นเพียงสวะอย่างนั้นหรือ เช่นนั้นแล้วเจ้าเป็นตัวอะไรกันแน่ เมื่อเห็นว่ามันกำลังอ้าปากร้องตะโกนเฉินเซี่ยงก็ปล่อยหมัดทะลวงเข้าที่ปากของราชันเทพมังกรปีศาจส่งผลให้มันกระอักเลือดออกมาอย่างล้นทะลักพร้อมด้วยซี่ฟันที่แตกหักปะปนออกมา หยุดจินเอิญตะโกนพร้อมกับพุ่งตรงเข้ามาด้วยความเร็วสูงทว่าเฉินเซี่ยงได้คว้าราชันเทพมังกรปีศาจก่อนจะขับเคลื่อนพลังพยัคฆ์ขาวทลังมิตรออกจากข่ายพลังในพื้นที่ต่อสู้ไปปรากฏตัวอีกครั้งบนท้องนภาสูง เจ้าเขาเป็นน้องชายของจักรพรรดิมังกรประปรีสา จินเอิญกล่าวไม่ทันจบประโยคดาบเทพเก้าชั้นฟ้าก็ได้ตัดผ่านลำคอของราชันเทพมังกรปีศาจไปเสียแล้วและยามนี้ร่างที่ไร้หัวของราชันเทพมังกรปีศาจกำลังหลั่งเลือดชั่วออกมาอย่างล้นทะลักหยดเลือดของมันสาดกระเซ็นประดุจสายฝนประพรมลงยังกองกำลังปีศาจและกลุ่มคนจากตระกูลสวรรค์ หยดเลือดสีดำคล้ำเต็มไปด้วยกลิ่นสาบสางแห่งความชั่วชวนให้หลายคนรู้สึกสะอิดสะเอียนส่วนฝ่ายศัตรูล้วนรู้สึกเจ็บแค้นอย่างที่สุดเนื่องจากอาวุโสระดับแม่ทัพของพวกมันถูกสังหารไปอย่างโหดเหี้ยม แน่นอนว่าสิ่งนี้ย่อมสร้างความหวาดกลัวให้แก่พวกมันอย่างที่สุดเพราะเฉินเซี่ยงผู้นี้ทรงพลังอย่างคาดไม่ถึงแม้กระทั่งราชันเทพมังกรปีศาจในขอบเขตเต๋าจุนระดับสิบก็ยังถูกปลิดชีพได้อย่างง่ายดาย ก่อนหน้านี้ข้าพูดไปแล้วว่าปีศาจอย่างพวกเจ้าไม่ได้อยู่ในสายตาของข้าเลยต่อให้เป็นเต๋าจุนระดับสิบก็ตามด้วยพลังที่ข้าบ่มเพาะมาเป็นพิเศษย่อมทำให้ข้ามองเห็นมันเป็นเพียงเต๋าจุนระดับหนึ่งเท่านั้นเพียงไม่กี่กระบวนท่าก็เกินมือพวกเจ้าแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นยามนี้เขาควักตราประทับขนาดเล็กออกมา ตราประทับขนาดเล็กมีลักษณะธรรมดาทั่วๆไปทำให้หลายคนไม่อาจรู้ได้ว่ามันคือสิ่งใดกันแน่แต่ทว่าเสวี่ยหญิงและหลินซีหลงต่างเคยประจักษ์กับพลังของมันมาแล้ว เป็นที่แน่นอนว่ามันคือตราประทับจักรพรรดิเทพ ชั่วขณะนั้นเฉินเซี่ยงได้ส่งกระแสจิตไปยังหลงจิวเซียวจิวหานโร่และหลงวิชานเพื่อให้พวกเขารีบเตรียมจัดตั้งข่ายพลังป้องกันโดยเร็วที่สุดมิฉะนั้นคลื่นพลังจะสร้างความเสียหายต่อพวกพ้องของเขาที่กำลังอยู่ด้านนอกเมืองมังกรเก้าสวรรค์ หลงจิวเซียวและคนอื่นๆทำตามคำของเฉินเซี่ยงทันทีเพียงไม่นานพวกเขาก็ร่วมมือกันสร้างข่ายพลังที่กล้าแกร่งขึ้นพร้อมกับที่คาดเดาได้แล้วว่าเฉินเซี่ยงกำลังจะลงมือทำสิ่งใด เจ้ากำลังจะทำอะไร เมื่อจินเอิญเห็นว่าหลงจิวเซียวและคนอื่นๆช่วยกันจัดตั้งข่ายพลังป้องกันขนาดใหญ่มันก็รู้ได้ว่าหลงจิวเซียวกำลังปกป้องตนเองและคนอื่นๆที่กำลังอยู่นอกเมืองมังกรเก้าสวรรค์ ในเมื่อพวกเจ้ามาสร้างปัญหาขึ้นที่นี่แล้วยังคิดจริงๆหรือว่าจะได้รอดกลับไป เฉินเซี่ยงผู้นี้ไม่ต้องการให้พวกเจ้าทั้งหมดมีชีวิตรอดกลับไปแต่ถึงกระนั้นแล้วข้ายังสามารถส่งพวกเจ้าไปพบไอ้ระยำเทพผู้สร้างเต๋าสวรรค์ได้อ้อใช่ พวกเจ้าไม่จำเป็นต้องขอบคุณข้าหรอกนะ กล่าวจบเฉินเซี่ยงจึงปะทุพลังทั้งหมดที่มีอยู่คนกระชับตราประทับเอาไว้แน่นพร้อมกับเพ่งจิตไปยังกลุ่มคนที่เปื้อนเลือดของราชันเทพมังกรปรีประสาจาครั้นแล้วเขาก็ปลดปล่อยพลังจากตราประทับ เสียงเสียงมังกรคำรามลั่นแผ่สนั่นผืนพิภพสั่นสะเทือนรุนแรงขุนเขาโดยรอบทรุดตัวทลายลงจากคลื่นพลังอย่างฉับพลัน ปราณพลังมังกรคลั่งคำรามลั่นไม่รู้จบขณะที่มันวาบแสงสีทองส่องประกายรูปกายของมันอัดแน่นด้วยอำนาจพลังมหาศาลอย่างหาที่เปรียบมิได้ครั้นแล้วมันก็โถมตัวลงสู่พื้น ยามที่ปราณมังกรคลั่งกำลังโถมลงสู่เบื้องล่างจึงก่อให้เกิดคลื่นพลังแรงกดดันอย่างมหาศาลหลายคนถึงกับกระอักเลือดแล้มๆกับพื้นอย่างฉับพลันร่างกายของพวกมันล้วนฉีกขาดด้วยแรงกดดันที่ถาโถมขณะที่ผืนพิภพถล่มทลายผันผวนด้วยแรงกระเพื่อมก่อให้เกิดลมพายุคลั่งประดุจดั่งผืนมหาสมุทรคลั่งโทสะ แสงสีทองระเบิดขึ้นทันทีที่ปราณมังกรพุ่งกระแทกผืนพิภพเสียงระเบิดที่ดังขึ้นประดุจดั่งการระเบิดตัวของดวงตะวันส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเปรียบได้กับมวลมหาหมู่ดาวจากทั่วทั้งจักรวาลพุ่งกระแทกกันจนล่มสลายก็มีปาน เสียงกรีดร้องอันน่าสังเวชดังขึ้นไม่รู้จบแม้ว่าเสียงโหยหวนมีความดังมากแต่กลับไม่มีใครได้ยินเสียงของพวกมันถนัดนักและเพียงไม่นานพวกมันทั้งหมดก็สูญสิ้นไปจนไม่เหลือซาก ผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วยามสถานที่แห่งนั้นก็ค่อยๆกลับคืนสู่สภาวะปกติ ปัจจุบันทุกคนล้วนมีสีหน้าซีดเผือดปราศจากสีเลือดแม้ว่าพวกเขามีข่ายพลังที่แข็งแกร่งคอยปกป้องแต่พวกเขาก็ได้รับผลกระทบจากปราณพลังอันไร้ที่สิ้นสุดในยามนี้ทุกคนล้วนรู้สึกว่ามันเป็นปราณพลังที่บ้าคลั่งและน่าพรั่นพรึงยิ่ง พื้นที่โดยรอบมีสภาพเป็นรอยแตกร้าวเดิมที่เคยมีขุนเขาล้อมรอบแต่ตอนนี้มันได้แปรเปลี่ยนเป็นพื้นที่ราบโดยสมบูรณ์ ยามนี้เหล่าศัตรูจากตระกูลสวรรค์และขุมกำลังจากดินแดนเต๋ามหาปีศาจล้วนตกตายไม่มีเหลือ เฉินเซี่ยงทะยานลงมาอย่างช้าๆใบหน้าของเขาอมยิ้มเพียงเล็กน้อยเท่านั้นขณะที่ท่าทียังคงแสดงออกอย่างสงบและผ่อนคลายมันดูไม่คล้ายกับคนที่เพิ่งกวาดล้างกองกำลังปีศาจที่แข็งแกร่งแม้แต่น้อย ชายคนนี้หลินซีหลงอุทานขึ้นเบาๆยามนี้นางกำลังคิดว่าเฉินเซี่ยงไม่ใช่บุคคลที่นางจะสามารถเอาชนะได้ เพราะการครอบครองตราประทับจักรพรรดิทำให้เฉินเซี่ยงได้รับอำนาจพลังที่น่าพรั่นพรึงเกินไป ยามนี้ทุกคนนิ่งงันและไม่สามารถเอ่ยสิ่งใดออกมาได้ด้วยพลังที่เฉินเซี่ยงมีอยู่ก็ทำให้ทุกคนคิดว่าความแข็งแกร่งของเฉินเซี่ยงอยู่เหนือพวกเขาไปไกลแล้วและหากมองจากทั่วภูมิภาคของอาณาเขตแห่งเตาสวรรค์ก็ดูเหมือนเขาจะเป็นตัวตนในระดับเจ้าพิภพ ทุกคนกลับไปก่อนตอนนี้ข้าจะไปเข้าพบผู้ปกครองสูงสุดแห่งสามเฉียนจวงมหาอำนาจกล่าวจบเฉินเซี่ยงจึงทะลุทางผ่านมิติในฉับพลัน หลงหุยชานหัวเราะขึ้นว่าเจ้าอันธพาลน้อยยังเป็นเหมือนเคยการโจมตีของเขาล้วนสร้างความตกตะลึงได้เสมอตอนนี้ทุกอย่างสมควรเรียบร้อยดีเพราะไอ้พวกน่ารำคาญถูกกวาดล้างไปจนหมดสิ้น หากมีเขาอยู่ที่นี่พวกเราก็ไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวขุนเขาเทพปีศาจแล้ว ฝ่ายที่ต้องหวาดกลัวสมควรเป็นขุนเขาเทพปีศาจเสียมากกว่าห้าห้า ถูกต้องที่สุด เมื่อจบเหตุการณ์ทุกคนจึงกลับเข้าสู่เมืองมังกรเก้าสวรรค์สำหรับข่ายพลังป้องกันเมืองถือว่าทรงพลังอย่างแท้จริงเพราะเมืองมังกรเก้าสวรรค์ไม่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์เมื่อครู่ก่อนแม้แต่น้อยส่วนเสียงที่เล็ดลอดเข้ามาก็ไม่ได้มีความดังอย่างไรนัก เมื่อเฉินเซี่ยงเดินทางมาถึงภูมิภาคของดินแดนเซียนเขาก็เข้าพบผู้ปกครองสูงสุดแห่งสามเฉียนจวงมหาอำนาจในทันที เดิมที่ดินแดนเซียนเป็นห้วงมิติที่แยกส่วนอย่างอิสระ แต่ปัจจุบันมันได้บูรณาการเข้ากับอาณาเขตแห่งเต๋าสวรรค์ไปเป็นที่เรียบร้อย ท่านผู้ปกครองสูงสุดไม่เจอกันนานทีเดียวเฉินเซี่ยงปรากฏตัวในห้องตำราอย่างกระทันหันขณะที่ผู้ปกครองสูงสุดกำลังอ่านตำราโบราณอยู่ เฉินเซี่ยง ผู้ปกครองสูงสุดอุทานขึ้นแล้วจึงหัวเราะเบิกบานเขากล่าวพลางลูบเคราว่าข้ารู้ดีว่าสักวันเจ้าต้องกลับมาได้เหตุการณ์เมื่อครู่ก่อนมีเสียงดังทีเดียวมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฟ่านซื่อซินไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากข้าอย่าบอกนะว่าเจ้าก่อเรื่องขึ้นมาอีก ไม่มีอะไรมากข้าเพิ่งกวาดล้างไอ้พวกบัดซบที่มักสร้างปัญหาให้กับเมืองมังกรเก้าสวรรค์ไปทั้งหมดเฉินเซี่ยงใส่แยะยิ้มมุมปาก พวกมันทั้งหมดตายแล้ว ผู้ปกครองสูงสุดอุทานด้วยความตกตะลึงดูเหมือนเจ้ามีความก้าวหน้าที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆตอนนี้ข้าไม่สามารถระบุความแข็งแกร่งของเจ้าได้เจ้าช่วยบอกข้าได้หรือไม่ว่าเจ้าฆ่าใครไปบ้าง เป็นชายที่เรียกว่าราชันเทพมังกรปรีปสาจาแล้วก็ชายที่ชื่อว่าจินเอิญรวมไปถึงพวกพ้องของมันทั้งหมดพวกมันจะมีชื่อว่าอะไรไม่สำคัญเพราะพวกมันล้วนตายไปหมดแล้วเฉินเซี่ยงหย่อนตัวนั่งลงบนเก้าอี้พลางหยิบตำราโบราณมาเปิดอ่านเล่นๆผู้ปกครองสูงสุดถึงกับสูดหายใจลึกเจ้าอันธพาลน้อยเป็นเรื่องดีที่เจ้าฆ่าพวกมันทั้งหมดได้ ไอ้บัดซบเหล่านี้มาก่อปัญหาไม่เว้นวันที่สำคัญจิวเซียวและคนอื่นๆไม่สามารถทำอะไรพวกมันได้แม้ว่าจิวเซียวต้องการจะก่อสงครามกับพวกมันจริงๆก็ตามแต่จะไม่ใช่เรื่องดีสำหรับเขาเท่าไรนักเนื่องจากขุมกำลังของพวกเขายังไม่มีความพร้อมที่จะทำสงครามกับขุนเขาเทพปีศาจ แต่ตอนนี้พวกเขาไม่ต้องกังวลอีกต่อไปเพราะหลังจากนี้ข้าจะพาเจ้าไปถล่มขุนเขาเทพปีศาจ เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มขึ้นทันทีว่าพวกเราไปถล่มพวกมันกันเลยจะดีกว่า แต่แล้วจู่ๆกลับปรากฏเสียงดังขึ้นมาจากด้านนอกห้องตำราว่าไม่จำเป็นต้องไปที่นั่นเพราะขุนเขาเทพปีศาจไม่เหลือซากแล้วฮ่าฮ่าฮ่า แท้จริงแล้วเจ้าของเสียงก็คือหยวนเฟิง ผู้ปกครองสูงสุดถึงกับตะลึงปันครู่ก่อนจะกล่าวขึ้นว่าเทพวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์เทพวิญญาณแก่นพิภพ อย่างไรกันที่พวกท่านกล้าบุกไปถล่มขุนเขาเทพปีศาจ เป็นแน่นอนว่าสองคนนั้นไม่ได้มีความแข็งแกร่งเพียงพอที่จะถล่มขุนเขาเทพปีศาจได้แต่ทว่าพวกเขามีว่านหยูสงร่วมอยู่ในกลุ่มคณะและต้องทราบด้วยว่าชายชราผู้นี้เป็นถึงลูกศิษย์ของหนึ่งในเทพผู้สร้างแห่งเต๋าสวรรค์ ฉะนั้นแล้วความแข็งแกร่งของเขาย่อมไม่ธรรมดา
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ